พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์บางสิ่งบางอย่าง มีศักยภาพในตัวเอง มีออร่าที่เปล่งประกายชัดเจนและโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แต่ตัวคุณอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ยังไม่กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ คุณต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ มันจะสามารถให้ตัวคุณนะคะ พบเจอกับความสำเร็จได้นะคะ เลิกขัดแย้งกับตัวเองได้แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าหากคุณปล่อยให้ชีวิตของคุณนะคะ เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ทุกสิ่งจะเข้ามา support คุณนะคะ ทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไหลลื่น ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ จากสิ่งที่คุณเป็น จากสิ่งที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อนาคตที่ดี อนาคตที่สดใส กำลังรอคุณอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเปิดใจ ขอให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ